เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเมืองแห่งเทพนิยายสุดคลาสสิกของฝรั่งเศสนะคะ โดยเมืองนี้มีชื่อว่าเมืองริเกวีค่ะที่อยู่ในอัลซาสนะคะซึ่งเขานิยามเมืองเมืองนี้เอาไว้ว่าเป็นเมืองยุคกลางที่แสนโรแมนติกนะคะเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างภูเขาแล้วก็ไร่องุ่นนะคะโดยอัลซาสเนี่ยจะตั้งอยู่ตะวันออกของฝรั่งเศสนะคะบนพรมแดนแม่น้ำไรน์กับเยอรมนีนะคะเป็นที่ที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะมีการผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทัศนียภาพและโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะก็คืออาหารแล้วก็ไวน์ขึ้นชื่อนะคะเมืองริกวีถือว่าเป็นอัญมณียอดมงกุฎที่มีชื่อเสียงในเรื่องของไวน์ชั้นเลิศของอัลซาสนะคะแล้วก็ยังเป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะเหมือนกับอยู่ในศตวรรษที่ 16 ทุกประการนะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ทางฝรั่งเศสอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนมาหลายศตวรรษนะคะโดยโครงสร้างและรูปแบบของเมืองที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็ตั้งแต่สมัยยุคกลางแล้วก็สถาปัตยกรรมทุกชิ้นยังคงสภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะคะแต่เนื่องจากว่าเมืองริโกวีเนี่ยคุณผู้ชมปัจจุบันก็ยังคงคล้ายกับเมืองในยุคกลางมากๆนะคะผู้คนในหมู่บ้านก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะค่ะคุณผู้ชมพวกเขาก็ยังคงใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆทำอาชีพเดิมและยังคงดำเนินอุตสาหกรรมการผลิตไวน์เหมือนกับในอดีตไม่มีผิดเพี้ยนนะคะโดยเมืองริโกวีเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่ประสบความสำเร็จมากๆในอัลซาสนะคะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาสัมผัสกับความคลาสสิกของเมืองนี้นะแต่ส่วนมากแล้วนักท่องเที่ยวมักจะไม่ค้างคืนที่เมืองนี้กันค่ะคุณผู้ชมแต่จะมาในช่วงกลางวันเท่านั้นแล้วก็พอหลังจากช่วง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะกลับไปนอนที่เมืองอื่นกันนะคะแล้วก็หมู่บ้านที่สวยงามแห่งนี้ก็จะเงียบสงบเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมในตรอกซอยแคบๆของเมืองนี้ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีการจราจรของรถยนต์เลยค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะในแต่ละหมู่บ้านของยุโรปเนี่ยที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ค่อยมีรถยนต์วิ่งกันนะตามตรอกซอยเนี่ยจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็เขาจะคงสภาพไว้เหมือนในอดีตเป๊ะๆเลยนะคะแถมประชากรในเมืองนี้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยมีประชากรเพียงแค่ 1,300 คนเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเมืองลำดับที่ 3 ของอัลซาสนะคะรองจากเมืองสตราสบูร์กแล้วก็โคมานะคะที่มีขนาดใหญ่กว่ามากในแง่ของจำนวนบ้านมรดกแห่งชาตินะพูดถึงความงดงามของหมู่บ้านริโกวีนะคะคุณผู้ชมก็มีรากฐานมาจาก ยุคศูนย์ฟื้นฟูศิลปะวิทยานะคะในช่วงศตวรรษที่ 16 แล้วก็ 17 นะคะภายในกำแพงเมืองก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีค่ะคุณผู้ชม มีตรอกซอยแคบๆนะคะสวยงามนะคะมีถนนขรุขระแต่ว่าไม่มีรถยนต์วิ่งนะคะแต่จะมีเพียงแค่รถจักรยานนะคะหรือไม่ก็เล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่ารถยนต์ถามว่าพอมีไหมก็มีนะคะก็คือคนในพื้นที่เขาขับมานะคะแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชม โดยบ้านของชาวพื้นเมืองเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นไม้ครึ่งปูนค่ะคุณผู้ชมที่แสนน่ารักมากๆเลยนะคะแต่ละหลังเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะคุณผู้ชม โดยไม่ได้มีเพียงแค่สีขาวขุ่นนะคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีเฉดสีที่เยอะมากๆเลยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะมีตั้งแต่สีฟ้าอ่อนก็ดีนะสีเหลืองอ่อน สีม่วงนะคะสีเขียวอมฟ้า